ปีใหม่นี้ใครที่กำลังรู้สึกไม่ fresh ไม่ productive จิตใจยังคงอยู่กับปีที่แล้ว วันนี้เรามาทำ New Year Reset ไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งแรกในการทำ New Year Reset นะคะ นั่นก็คือการทิ้งของค่ะ ทิ้งของที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าทิ้งของที่ใช้หมดในปีที่แล้ว แล้วเรายังไม่ได้ทิ้งนะคะ ให้เราสามารถเก็บทิ้งไปได้เลยค่ะ นอกจากจะทำให้ที่อยู่ของเราสะอาดขึ้น ก็ยังเป็นการสะสางความรู้สึกในปีที่แล้วออกไปได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าใครที่มีของที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะทิ้งตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะจัดเขาให้เป็นระเบียบได้ค่ะ อย่างเช่นเราเป็นคนที่ชอบเก็บถุงพลาสติกไว้ใช้ซ้ำนะคะ แต่ว่าการเก็บของเราก็คือการยัดเข้าไปในลิ้นชักนะคะ อันนี้เราก็กำลังทำการเอาน้องออกมาพับให้เป็นระเบียบนะคะ เพื่อที่จะเก็บเขาอย่างเป็นระเบียบนั่นเองค่ะ มันก็จะเป็นการที่ทำให้ใจเรารู้สึกว่าห้องของเราเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะ นั่นก็คือการทำความสะอาดห้องนั่นเองค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะวุ่นวายในการสังสรรค์ปีใหม่ หรือว่าเดินทางไปเที่ยวที่อื่น แล้วไม่มีเวลาในการทำความสะอาดห้องนะคะ ปีใหม่นี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความสะอาดห้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ทุกวัน ดังนั้นเนี่ยห้องของเราก็ควรที่จะเป็นระเบียบต้อนรับปีใหม่นะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่จะรู้สึก productive และมีชีวิตชีวามาก ถ้าหากห้องของเราสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราอยากจะ productive หรือว่า reset ตัวเองนะคะ เราจะชอบลุกขึ้นมาทำความสะอาดห้องค่ะ การทำความสะอาดห้องนะคะ เป็นการที่เราได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็หลุดออกจากโซเชียลมีเดียนะคะ บางทีเนี่ยไอเดียต่างๆ ความคิดดีๆในการเรียนการทำงาน มันก็จะพรั่งพรูเข้ามาในสมองของเราในระหว่างที่เราทำความสะอาดห้อง แล้วก็อยู่กับตัวเองแบบนี้แหละค่ะ ดังนั้นใครที่อยากจะ productive ในช่วงปีใหม่นี้ ให้ลุกขึ้นมาทำความสะอาดห้องนะคะ รีเซ็ตที่สามนะคะ นั่นก็คือการโละกระเป๋าค่ะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เราเปลี่ยนกระเป๋าใช้ในแต่ละวันบ่อยมากๆค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่สะสมอยู่ในนั้นนั่นก็คือขยะค่ะ ให้เรานะคะโละของที่อยู่ในกระเป๋าแล้วก็เก็บทิ้งค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าระหว่างที่เราโละกระเป๋านะคะ เราเจอของที่เราเคยต้องการใช้แล้วก็หาไม่เจอค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีกระเป๋าหลายใบนะคะ ลองเอามาโละดูค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนจะเจอของที่ตัวเองลืมไปเลยว่าเคยมีแน่นอนค่ะ ต่อมาก็คือการเก็บตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าของเราเป็นอะไรที่ไม่เป็นระเบียบเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตู้มันจะทึบมองไม่เห็นความไม่เป็นระเบียบที่อยู่ข้างใน แต่เราเป็นคนทำเรารู้ว่าข้างในเป็นยังไง บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกห่อเหี่ยวได้ค่ะ New Year Reset นี้เราก็เลยจะมาจัดตู้เสื้อผ้าค่ะ เราจะมาพับผ้านะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ค่ะ ของเราจะแบ่งเป็นกางเกง เสื้อยืดที่ใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็เสื้อที่นานๆใช้ครั้งค่ะ จะได้ง่ายต่อการจับมาใช้ ถ้าหากว่าเราเอาเสื้อยืดที่ใช้บ่อยๆกับเสื้อที่นานๆใช้ครั้งเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน มันจะทำให้เราเนี่ยต้องรื้อขึ้นมาใช้ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่สะดวกในการใช้งานค่ะ ในระหว่างที่เราจัดตู้เสื้อผ้านะคะ เราได้นิสัยใหม่ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปนี้ก่อนจะเอาเสื้อผ้าเข้าตู้ เราต้องพับดีๆ ทุกครั้ง ดู อ่า สู้ๆค่ะ New Year Reset ต่อมาเราจะมาจัดโต๊ะอ่านหนังสือใหม่ค่ะ นานๆทีเราจะได้เปลี่ยนธีมแล้วก็จัดโต๊ะอ่านหนังสือใหม่ ปีนี้จึงเหมาะมากกับการจัดโต๊ะอ่านหนังสือใหม่ค่ะ โต๊ะอ่านหนังสือเป็นอะไรที่เราใช้ทุกวันอยู่กับมันทุกวัน การรีเซ็ตโต๊ะอ่านหนังสือก็เป็นการรีเซ็ตความรู้สึกที่มีในปีที่แล้วให้เราพร้อมใช้ชีวิตต่อในปีใหม่ค่ะ เราเลื่อน Pinterest ดูเราเจอโต๊ะอ่านหนังสือที่มันมีความโล่งๆสะอาดสะอาดนะคะ เราก็เลยว่าจะจัดโต๊ะใหม่ให้มีความโล่งเหมือนในที่เราเจอใน Pinterest ค่ะ ก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ และในการจัดโต๊ะอ่านหนังสือก็ทำให้เราได้เคลียร์เอกสารนะคะ ก็ลองโละเอกสารที่มีอยู่นะคะ มาดูว่าเอกสารไหนที่เราควรจะทิ้งมันไปนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าไม่ได้สำคัญ แล้วมันทำให้ของที่อยู่บนโต๊ะเราเนี่ยมันเยอะแล้วก็รกนะคะ ให้ทุกคนเก็บทิ้งไปได้เลยค่ะ เหลือไว้แค่เอกสารที่เรายังจำเป็นที่จะต้องใช้ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูดฝุ่นกันค่ะ หลังจากที่ดูดฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำของของใช้นะคะ มาวางตกแต่งให้ตรงตามที่เราอยากได้เลยค่ะ แบบที่เราเคยเห็นใน Pinterest มันก็จะโล่งๆประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใช้หนังสือเนี่ยแหละค่ะ ในการตกแต่งนะคะ แล้วก็จะวางให้เขาแบบสเปะสปะเหมือนเป็นความสเปะสปะที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆแล้วเราตั้งใจให้มันสเปะสปะเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ รีเซ็ตถัดมาก็คือการเขียน New Year Resolution ค่ะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะทุกคน การเขียน New Year Resolution เป็นการที่เรานะคะ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ หรือว่าตั้งนิสัยเล็กๆ ที่เราอยากจะพัฒนาตนเองในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ การเขียน New Year Resolution มันก็เลยเป็นการบอกในในว่าเราจะต้องใช้ชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วนะ สำหรับการเขียน New Year Resolution ของเรานะคะ เราจะ list ออกมาสักประมาณ สิบ ข้อนะคะ หรือว่าใครอยากจะ list ออกมามากกว่านั้นเลยก็ได้เป็นนิสัยเล็กๆนะคะ ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในปีใหม่นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมาเขียน goal หรือว่าเป้าหมายของเราที่เราอยากจะเจอมันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นการเรียน ความฝัน สุขภาพ แล้วก็ความสัมพันธ์ค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะมี goal ในด้านไหน ด้านอื่นๆ ทุกคนก็สามารถที่จะเขียนได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ New Year Resolution มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็ดรีมในการใช้ชีวิตของเราในปีนี้เลย มันจะทำให้เรามีมีแรงมีไฟในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในปีนี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เขียน New Year Resolution หรือว่าการตั้งเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนมาเขียนไปพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปที่เกี่ยวกับ New Year Resolution ออกมาแชร์กับทุกคนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการกลับไปทำกิจกรรมที่ชอบแล้วก็ดีอยู่แล้วค่ะ ปีใหม่ก็จริงนะคะ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะต้องกลับมาใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมเดิมๆ ผู้คนเดิมๆ ที่ทำงานเดิมที่เรียนเดิม อยากจะให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณชีวิตในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณการทำงาน ขอบคุณการเรียน ขอบคุณผู้คนมากมายที่รายล้อมเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ หรือว่าใครที่กำลังเหนื่อยหน่ายกับการทำงานการเรียนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเอาตัวเองไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปกินของอร่อยๆเป็นการฮีลใจค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ บ๊ายบาย